สวัสดีครับผม Max Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นเกม Attack on Titan 3D นะครับ เอ้ย วิปริต ไอตัวที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นไททันวิปริตนะครับ ใครที่เคยดู Attack on Titan ก็จะรู้นะครับ นี่ตัวนี้ กินคนอะกินคน กินเอเลน เอเลน ท่าน 3D กด spacebar จะเป็นการปล่อยเชือกกับสองข้างนะครับ กด QE จะเป็นการปล่อยทีละข้าง กด Q ปล่อยด้านซ้าย กด ถูกแล้ว กด E ปล่อยด้านขวา ส่วนมุมมองที่ผมเลือกนี่จะเป็นมุมมองแบบ TPS ก็คือแบบ หมุน หมุนปุ๊บก็หมุนน่ะ นั่นแหละ ส่วน เว้ยแป๊บนึงครับขอที่แนะนำหาที่แนะนำก่อน ไอ้กล่องสีเหลืองๆอันนั้นน่ะถ้าเกิดเล่นแบบซิงเกิล มันจะ มันจะมีแบบแลนเนี่ยนะครับแบบเปิดเซิร์ฟเวอร์เล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ย ก็คือถ้าเกิดเปิดเซิร์ฟเวอร์เล่นน่ะไอ้กล่องเหลืองๆอ่ะมันจะไม่มี กล่องเหลืองคือมันจะไปเติมมันจะเป็นการเติมดาบ กับการเติมแก๊สของ ที่ยิง อะไรวะที่ยิงสลิงเขาบอกว่านั่นแหละครับ เครื่องเคลื่อนไหวแบบ3มิติ กดตัว R จะเป็นการเปลี่ยนดาบนะครับ กดตัว N จะเป็นการทำความเคารพ นี่อย่างนี้ส่วนผมเนี่ยเล่นตัวรีวาย รีวุยหัวไข่ นะครับ ดูหน้าตาดิ ปากไม่มีด้วยหน้าตานะ อันนะ แล้วก็ถ้าเกิดจะเนี่ยเห็นตรงซ้ายล่างไหมครับตรงซ้ายล่าง จะมีสีเหลืองแดงกับ ดำ จะเป็นพลุสัญญาณเหมือนในการ์ตูน เหมือนในอนิเมะ อนิเมะ กดเลข1ปล่อยสีเขียว เลข2ปล่อยสีแดงเลข3ปล่อยสีดำ โอเคครับ <coughs> กดชิปจะเป็นการกระโดดแล้วก็จะมีควัน อย่างนี้ นี่ผมเก็บไปดูเลยนั้นอะ กองนี่เก็บปุ๊บเนี่ย เห็นปะมันจะเพิ่มดาบกับ เพิ่มดาบกับ อะไรวะแก๊สนะครับ อุ้ย อุ้ยนี่ ไงล่ะเทพ เทพ เยี่ยม เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้ยเอาเวือด เออ อ๋อ โอ้ฟันไม่โดน เอ้ยติดติดติด เอ้ย Attack on Titan ตอนที่21นี่ก็เฮ้ยออกมาเร็ว ออกมาแล้วนะครับ ก็เพิ่งดูจบ มาก็ มาเล่นเลย เอเลนโดนแดกไปแล้วครับ เอเลนโดนแดกไปแล้วตอนที่21เอเลนโดนแดกแล้ว แล้วเมื่อไหร่เนี่ยเอ้ยบอกก่อนแล้วกัน ไอ้ Attack on Titan น่ะเกม 3D นะครับ จะมีตัวละครอยู่3ตัว ตัวแรกคือมิคาสะตัวที่2คือเอ้ยรีวุยหัวใครตัวที่3นี่ก็จะเป็น อามิน แต่ทำไมเอเลนไม่มา ผมว่าที่จริงเอเลนมันต้องมาตั้งแต่ demo แล้ว ตั้งแต่มันยังไม่อัปเดตอะ เอเลนมันไม่สำคัญขนาดไม่เอาเข้าเกมอะโหสุดยอด ถ้าเอเลนเข้ามามันจะแปลงร่างได้ป่าวะ จะแปลงได้นี่สุดยอดเลยเนี่ย จริง อยากเห็นเหมือนกันหน้าตาเอเลนตอนแปลงร่างเย้ ฮึบแมวอื้อติด ติดอุ้ยไม่ แดกกูอะ นี่ไงล่ะโหหล่อเลย หล่อเลยไง หล่อเลยนี่โหยังหล่อเลย หล่อทุย ไม่โดนหรอก รัวรัวรัวฟันฟัน ฟันหลัง จะฟันให้ตาย แดกเอเลน อัปเดตใหม่นี่อยากให้มีเอเลนมาเนี่ยอยากเล่นมากเลย ยักษ์กับบั๊กเดินบนอากาศ ด่านนี้ไม่รู้เป็นไรมันจะบั๊กเดินบนอากาศได้นะครับ เนี่ยเห็นป่ะเอ้ยบั๊กเดินบนตึกดีไม่ใช่เดินบนอากาศ อะ อะไรเนี่ย ตึกทับกัน ช่างเถอะนี่ดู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 เฮ้ย หมุนตัวยังรอ แต่ฟันไม่โดน ใจเย็นใจเย็นดิ นี่ดู เยี่ยม เอ้ย เอ้ย เอาเดาไอ้ท่านดิอ้าวไม่ได้แดกหรอก โอ้ยอะไรหนาวะ โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นลืมบอกไปครับคลิกขวาเนี่ยเป็นการใช้ท่าพิเศษเหมือนใน OP ใน OP เนี่ย เอ้ย รีไวเนี่ยเวลา ท่าพิเศษมันนะมันจะเป็นแบบ ยังไงอะหมุนตัวฮะ หมุนตัวโค้งสวิงอะอย่างเงี้ย มันจะเป็นทำงี้ ส่วนมิคาสะเดี๋ยวจะบอกทีหลังนะครับ ลอมตายกัน เหลือกี่ตัวเนี่ยเหลือ24ตัว มันจะมีให้เลือก map มันจะมีให้เลือก map คลิกเลขตรง อะไรอะตรง ด้านบนนะตรงบนตัว Q อะ เอาผิดกรรม โทษ เนี่ยกดตัว P นะครับมันจะ มีตัวให้เลือกเอ้ยลืมไปอัปเดตใหม่มันเปลี่ยนตัวโดยใช้ตัวเลขไม่ได้ขอโทษครับ ต้อง กดควิดออกเกม เนี่ยมีคาสะ โอแมทจะมี map อยู่4 map map training คือยักษ์มันจะยืนโง่ๆ map 3คือมันจะไม่มีอะไรเลย หรือเปล่าวะ เอ้ย ไม่ใช่ดิจะเป็น map ผมเล่น map 2ให้ดูก่อน นะครับให้เลือกอันนี้นะครับมันจะเล่นง่ายในความคิดของผมนะ map 2จะมีไททัน จะเป็น map ที่มันอยู่ในเมืองครับ ที่มีไททันอยู่ทั้งหมด15ตัว แต่ถ้าเกิดเป็น map 3เนี่ยมันจะมีไททันอยู่ทั้งหมด32ตัว นี่ นะครับ ส่วนท่าพิเศษของมิคาสะ แบบหนึ่งครับ ท่าพิเศษของมิคาสะ ก็จะเป็นท่าแบบ อุ้ยนี่ไง อย่าแดกกูเลยอ่ะ มึงทุบกูเลยอ่ะ มึงทุบกูอ่ะ ผมเล่นในด่านนี้เลย ปึ๊บนี่โหยังไม่แบบ วิปริตค่ายาก แมด เอ้ย แล้วก็ถ้าเกิดใครเคยเล่นแบบ ตัว demo เนี่ยมันจะมี ยังไงอะไอตรงควันอะ มัน จะเป็นแบบ ยังไงอะ มันจะไม่มีลวดลายเลยอะมันจะแบบเหมือนควันอะควันเหมือนควันอะ เนาะ นี่โหดาบหักเลยเอ้ยเอ้ยไม่หักดิ อะไรกระเด็นวะ นี่โอ้โห แล้วก็ โอ้ย คลิกขวาของมิคาสะจะเป็นการกระโดดลงมาแล้วก็ทุ่มใส่ เราจะทุ่มนะครับ แล้วก็นี่อย่างนี้ ส่วนตรงเป้าสีเขียวสีแดงไหมครับ สีเขียวจะ แสดงว่าเราอะยิงสลิงถึง สีแดงแสดงว่าเรายิงสลิงเนี่ยไม่ถึงตัวไททันเอ้ยหรือว่าเป้าหมายที่เราจะยิงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเล่นซิงเกิลเนี่ยกดตัว T จะเป็นการ reset map เวลาเราตาย หรือไม่ตายก็รีได้ ฉันจะบินบินไป โอ้ย เอ้ย นี่ กดชิปจะเป็นการกระโดดบอกยังวะ ไม่รู้กูบอกอีกรอบหนึ่ง ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก อ้าว ลุกมาทำไม เฮ้ยเฮ้ยเอา ภาพบั๊ก สะใจแล้วดิ โอ้ยยิงไม่ถึงอีก นี่ ปึ๊บ อ้อมไปข้างหลัง ตุยตูด จะตุยมึง เยี่ยม เอ๊ะกดถ่ายยังวะ เอ๊ะกดถ่ายยังวะ ช่างเหอะ แย่ ปลิดฆ่ากู มึงฆ่ากู โอเคพอ แล้วก็ตัวอามิน นะครับอามิน หน้าไม่อย่างกับเด็ก หน้าอย่างกับตุ๊ดเลย เก เนี่ยเดี๋ยวผมคลิกขวาให้ดูเลย ท่าพิเศษมันเนี่ย แบบสุดยอดอะ ถ้าใครใช้ท่านี้เนี่ยมันจะแบบอะไรที่สุดยอดมากดูดู เย่อุลตร้าแม่แล้วมันจะขำ ขำประมาณสัก5 วิมั้ง ก็จะเป็นการถ่วงเวลาได้ ให้เราไปฟันข้างหลังมันนะ แต่มันใช้กับวิปริตได้หรือเปล่านี่ผมยังไม่เคยลอง ผมไปลองดูก่อนนั้น เอ้ยเดี๋ยวเทหน่อย สงสัยเขาไม่มีอะไรมั้ง อามินเนี่ยไอ้ท่าพิเศษอะสงสัยเขาไม่มีใน OP ก็เลยเอามาแต่งกันเอง วิปริตอยู่ไหนวะ เฮ้ยวิปริตวิปริต เย้ วิปริตต้องเหมือนตุ๊ดเลยไอ้ตุ๊ด วิ่งอย่างกับตุ๊ด เอ้ยยิงสลิงไม่ถึงว่ะ วิปริต อึ๊บ เฮ้ย วิปริตมันไม่ขำ นะครับ แต่ส่วนใหญ่อะผมจะใช้ท่าฟันปกติมากกว่า ผมจะไม่ค่อยได้ใช้ท่าฟันพิเศษมากเท่าไหร่ เอ๊ะ ผมตายครั้งนี้เนี่ยจะเล่นโชว์ จะเล่นโชว์ นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นโชว์เลยถ้าเกิดผมตายครั้งเนี้ย โชว์ความกากของผมไม่ดู ใช่พูดแล้วไปตายดีกว่า เอ้ย เสียงอะไรอ่ะ ไวรัสเข้าเหรอ เอ้า มึงทำอะไรของมึงอ่ะ อ่ะ อืออ่ะ อ่ะ อ่ะโอ้โหโอ้โห มึงทำอะไรอ่ะ มึงเตะ ติดขี้เหรอ มึง